สวัสดีครับท่านผู้ฟังดูยัง Channel ที่เคารพ วันนี้ดูยัง Channel มีเรื่องเล่า พระอาจารย์บุญเดชวัดถ้ำแสงธรรมเยือนดินแดนพญานาค มาเล่าให้ฟังครับ ซึ่งเรื่องราวนี้เขียนโดยณโมเม และขอขอบคุณท่านผู้เขียนมาณที่นี้ ด้วยครับ การที่บุคคลหนึ่งบุคคลใดจะมีความเกี่ยวข้องกับสถานที่ใดกับการได้รู้จักกับบุคคลต่างๆนั้น ก็ต้องเป็นด้วยบุพกรรมเก่าที่เคยสะสมอบรมร่วมกันมา ถ้าไม่มีวาสนาบุพกรรมร่วมกันในปางก่อนนั้นก็ยากที่จะมีโอกาสได้รู้จักพึ่งพิงอาศัยกัน อย่างการไปเยือนนาคพิภพด้วยกายเนื้อของพระอาจารย์บุญเดช ญาณเตโช วัดถ้ำแสงธรรมหรือภูลังกาจังหวัดบึงกาฬนั้นก็เช่นกัน หากท่านไม่มีวาสนาบุพกรรมต่อพวกพญานาคแล้วก็ไม่สามารถลงไปยังดินแดนเขตวังเวียงของพวกพญานาคได้ เหตุที่ท่านลงไปยังเมืองพญานาคด้วยกายเนื้อจริงๆได้นั้น เพราะในอดีตชาติหนึ่งของท่านได้เคยเกิดเป็นลูกพญานาคมาก่อน ถ้าไม่มีวาสนาเกี่ยวข้องกับพวกพญานาคแล้ว พญานาคจะไม่อนุญาตให้ใครลงไปยังดินแดนของพวกเขาได้ง่ายๆ พระอาจารย์บุญเดชกล่าวว่า คนที่จะลงไปเยี่ยมยามถามข่าวเขา ก็เหมือนเรามาเยี่ยมเยียนกันเช่นนี้ต้องมีความผูกพันจึงจะได้ไปในเมืองพญานาค แต่ในเมืองของพวกพญานาคจริงๆหรือเมืองชั้นในนี่เข้าไปไม่ได้ ถ้าเข้าไปแล้วเขาบอกว่าเราจะออกมาไม่ได้ เขาให้ไปถึงแค่บริเวณที่พวกเขาไหว้พระสวดมนต์เท่านั้น ในคราวก่อนที่พระอาจารย์บุญเดชจะได้ไปเยือนดินแดนพญานาคนั้นท่านได้ตั้งจิตอธิษฐานว่า ถ้าบริเวณที่ได้นิมิตไปนี้มีจริงๆข้าพเจ้ามีบุญบารมีขอให้ได้เห็น ข้าพเจ้าไม่ได้อยากได้อะไร ไม่ได้อยากได้สิ่งของอะไรเราไม่ได้อยากได้ลาภสักการะใดๆเลย เราอยากไปดูไปเห็นเฉยๆด้วยเหตุแห่งอารมณ์ความอิ่มใจที่ได้ลงไปเมืองพญานาคตามนิมิตคราวที่แล้ว ฝังติดอยู่ในใจของท่านเป็นเวลานานตลอดระยะเวลาเจ็ดวัน อารมณ์ความรู้สึกนั้นก็ยังไม่ได้จางหาย มีความรู้สึกอิ่มใจอิ่มจิตเบิกบาน แม้ไม่ได้ฉันข้าวก็ไม่มีความรู้สึกว่าหิว ความเหนื่อยอ่อนเพลียก็ไม่มีจนเกิดความอัศจรรย์ภายในจิตใจทำให้ท่านเชื่อมั่นว่านิมิตที่ท่านได้พบเห็นเมืองพญานาคนั้นต้องมีจริงแน่ๆด้วยความต้องการพิสูจน์ความจริงที่ได้เกิดจากนิมิต ในที่สุด ท่านจึงได้จุดธูปอธิษฐานณบริเวณที่คิดว่าเป็นปากถ้ำทางเข้าสู่เมืองพญานาค แล้วจึงบอกกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า แม่พระธรณีครูบาอาจารย์เทพเจ้าเหล่าเทวดา ถ้าข้าพเจ้าไม่ถึงคราวตายขอให้ข้าพเจ้าได้กลับมาด้วยเถิน เมื่ออธิษฐานเสร็จก็ปักธูปลงพื้นปฐพีแล้วก็ได้ปรากฏทางเดินเข้าไปในถ้ำ โดยท่านได้นำนาฬิกาและไฟฉายพกติดตัวไปด้วย ท่านเดินไปยังบริเวณปากถ้ำซึ่งอยู่ห่างจากกุฏิประมาณสี่เส้น ค่อยๆเดินลึกเข้าไปในถ้ำ เมื่อเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ สักพักก็ได้พบกับงูตัวหนึ่งลักษณะคล้ายงูจงอางมีหงอนสีแดงขึ้นมาบนศีรษะ ซึ่งท่านก็คิดว่าต้องเป็นงูตัวเดิมแน่ๆที่เคยเห็นในนิมิต งูตัวนั้นได้นำพาท่านเดินเข้าไปเรื่อยๆ จนกระทั่งท่านมีความรู้สึกเหมือนว่า ได้เดินตกหลุมหนึ่งลึกประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร และมีความรู้สึกว่าหูอื้อขึ้นมาทันที ปรากฏว่านาฬิกาและไฟฉายที่แขวนอยู่ที่เอวนั้นระเบิดออกกระเด็นไปคนละทิศละทาง ทำให้เกิดความมืดขึ้นมาทันที เมื่อท่านลุกขึ้นได้เดินต่อไปทั้งในความมืดนั้น แล้วก็ปรากฏเห็นบุรุษสองนายสวมเสื้อและกางเกงสีขาวมีเข็มขัดขนาดใหญ่คล้ายเข็มขัดของนักมวยแต่ผิดกันตรงที่หัวเข็มขัดเป็นอัญมณีสีเขียวคล้ายมรกต ในมือจะมีแท่งไม้ยาวถือติดกายอยู่ตลอดเวลาบนท่อนไม้นั้นเป็นหัวกลมๆมีลักษณะคล้ายไม้ตะพด ที่หน้าผากมีไฝสีแดงปรากฏอย่างเด่นชัด ท่านได้สันนิษฐานในใจว่าเอ หรือว่าไฝแดงๆที่หน้าผากนั้น ถ้าเขาเป็นงูจะใช่งอนหรือเปล่าหนอ แต่ก็หาได้รับคำตอบไม่ บุรุษสองนายนั้นได้เพียงแต่ยิ้มยิ้ม จากนั้นเขาก็บอกท่านว่า อย่ากลัวนะพระอาจารย์เดินไปเรื่อยๆเดินตามหลังผมมากระผมมีอายุได้หมื่นกว่าปีแล้ว เมื่อท่านได้พิจารณาถึงหน้าตาของบุรุษทั้งสองปรากฏว่าเขาทั้งสองดูอ่อนวัยกว่าท่านมาก แต่เมื่อได้พิจารณาดูแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นไปได้ เพราะว่าพญานาคมีอิทธิฤทธิ์มากอายุก็ยืนมาก เมื่อท่านได้เดินลึกเข้าไปเรื่อยๆก็พบว่า พอจะมีแสงสว่างออกมาบ้าง มีความสลัวสลัวคล้ายบรรยากาศยามฟ้าสาง และบุรุษนายหนึ่งได้บอกว่า ต่อไปนี้อาจารย์ไม่ต้องพูดอะไรนะ ถ้าอยากรู้อะไรให้คิดเอา เพราะว่ากายหยาบจะบังคับภายในไม่ได้ ถ้าอาจารย์พูดสิ่งที่มีพิษมันจะเข้าไปสู่ร่างกายของอาจารย์ลงท้อง อาจารย์จะอยู่ได้ไม่เกินสามปี แต่ถ้าอาจารย์อยากอายุยืนก็อย่าเพิ่งพูดอยากรู้อะไรคิดมาเลยเดี๋ยวผมจะตอบให้ นั่นก็แสดงว่าพวกพญานาคนี้มีฤทธิ์เดชมากสามารถหยั่งรู้วาระจิตของมนุษย์ได้ เมื่อท่านได้ทราบดังนั้นจึงได้นึกย้อนไปถึงคราวที่ท่านสวดมนต์บทหนึ่งชื่อว่าคันธปริตตัง ในช่วงที่ท่านสวดมนต์บทนี้ก็จะปรากฏว่ามีงูเลื้อยออกมาจากป่าเต็มไปหมด บุรุษผู้เป็นพญานาคทั้งสองนายค่อยๆนำทางท่านเข้าไป จนเข้าสู่ดินแดนธาตุดินท่านได้มองดูผนังถ้ำซึ่งมีความสูงประมาณสามเมตรมองเห็นทรายมีแสงระยิบระยับไหลขึ้นจากพื้นดินสู่เบื้องบน พื้นที่เหยียบอยู่นั้นมีความรู้สึกว่าดินมีความอ่อนนุ่ม ท่านได้สัมผัสก็เกิดความรู้สึกเย็นวาบเข้าไปในกาย ท่านยืนนิ่งดูธาตุดินที่ไหลขึ้นจึงกำหนดจิตถามคนนำทางว่า นี่คืออะไร บุรุษพญานาคผู้นำทางเรียนให้ทราบว่า นี่คือธาตุดิน จากนั้นพระอาจารย์บุญเดชจึงเดินไปตามเส้นทางข้างหน้า ก็ได้ไปสัมผัสเห็นธาตุน้ำ มองไปก็เห็นลักษณะเป็นธารน้ำตกไหลสู่ๆซาๆลงมาจากด้านข้าง มองไปข้างบนท่านก็มองเห็นปล่องเห็นหมู่มัจฉาแหวกว่ายไปมาในนาที จากนั้นท่านก็ค่อยๆเดินลึกลงเข้าไปในเมืองพญานาคได้สัมผัสกับธาตุลม คนนำทางได้ใช้อาวุธท่อนไม้ยาวๆเคาะบริเวณหน้าปากทางเข้าถ้ำป๊อกป๊อกป๊อกเพื่อเป็นการบอกรหัสผ่าน ปรากฏว่าประตูหินนั้นก็ค่อยๆเลื่อนเปิดอัตโนมัติ เปิดออกให้เข้าไปได้และท่านก็ได้สัมผัสกับสิ่งที่มากระทบเป็นลมเย็นพุ่งกระทบกาย พญานาคจึงบอกให้ทราบนี่คือธาตุลม จากนั้นท่านก็ค่อยๆเดินทางต่อไปก็ได้พบกับธาตุไฟ ขณะที่ยืนอยู่ไกลๆนั้นมองเห็นเป็นก้อนหินภูเขาแดงโร่ ครั้นเดินเข้ามาใกล้ๆท่านกลับมีความรู้สึกว่าไม่ร้อน มีความรู้สึกว่าอบอุ่นพอดี ท่านได้เข้าไปใกล้ๆปล่องไฟสีแดงโร่นั้นจึงถามพญานาคผู้นำทางว่าจับได้ไหม พญานาคตอบว่าจับได้ ท่านจึงได้ใช้มือไปจับก้อนหินที่แดงโร่ ได้เกิดความอัศจรรย์ใจเมื่อจู่ๆได้มีพลังจากก้อนไฟพุ่งเป็นวงกลมๆคล้ายเป็นวงกำไล ไหลเข้าสู่มือของพระอาจารย์บุญเดช วงกลมๆนั้นค่อยๆเคลื่อนเข้าสู่บริเวณศีรษะ จนครอบศีรษะท่านไว้อยู่ในช่วงบริเวณหัวไหล่ซึ่งเป็นรอยต่อกับคอ จิตของท่านนิ่งสงบโล่งสว่าง จากนั้นพญานาคจึงนำทางท่านออกจากดินแดนธาตุไฟ มุ่งหน้าเดินต่อไป ก็พบดินแดนธาตุทอง ท่านก็ได้มองเห็นบ่อทองเหลืองอารามวูบวาบชวนแสบตาปรากฏอยู่ทั้งสองข้างทางเดิน เมื่อเข้าสู่ดินแดนธาตุทองท่านก็มองลงสู่พื้นดินก็เห็นคล้ายๆตะไคร่ทองปรากฏขึ้น มองไปทางใดก็ดูสว่างเป็นทองคำมองเห็นรูปกายของตนเองสว่างไสวไปหมดเหมือนกับมีทองคำมาปิดตัวฉาบทั่วร่างกาย และสบงจีวรก็เหลืองอารามวูบวาบ ท่านมองไปทิศทางใดก็มองเห็นแต่รูปร่างของตัวเองเต็มไปหมด ขณะมองดูความเพลิดเพลินอยู่นั้นได้มีแสงรัศมีทองคำพุ่งมาครอบคลุมรอบกายของท่านเกศาก็เปลี่ยนเป็นสีทองทั่วศีรษะ กายก็สว่างไสวเหลืองอารามไปด้วยทองคำ รูปกายของท่านที่มีรอยสักยันต์ก็ถูกแสงรัศมีทองคำบดบังกลบจนหมด จากนั้นผู้นำทางจึงได้นำท่านเดินทางต่อไป ก็ได้ผ่านไปถึงดินแดนธาตุเงิน พื้นที่เดินอยู่นั้นมีความอ่อนนุ่มคล้ายเหยียบตะไคร่น้ำ เดินผ่านไปแต่ละก้าวก็ปรากฏเห็นรูปรอยเท้าของบุคคลท่านนั้นๆปรากฏอยู่ที่พื้น ความกว้างของเส้นทางนี้ประมาณ สามจุดห้า เมตร ในระหว่างที่ท่านเดินอยู่นั้น ก็ได้มองเห็นรอยเท้าปรากฏอยู่ข้างหน้า พญานาคที่นำทางก็บอกให้ท่านทราบถึงที่มาของรอยเท้าที่ปรากฏ นี่รอยเท้าของหลวงปู่มั่น เป็นรอยเท้าเล็กๆเรียบเสมอกัน และนี่รอยเท้าหลวงปู่ชอบ พระอาจารย์บุญเดชเล่าให้ทราบภายหลังว่า รอยเท้านี่เราจะไปเหยียบรอยเท้าท่านไม่ได้ เป็นการไม่เคารพ เราต้องเดินหลีกออกให้ห่างทางด้านข้าง หลังจากที่ผ่านมาจากดินแดนธาตุทองคำก็ยังมีแสงรัศมีทองติดกายมา ก็ได้มาผสมผสานกับธาตุเงิน ท่านก็เพ่งมองดูเนื้อหนังของตนเอง ก็เห็นร่างกายตนเองมีความสว่างไสว จากนั้นผู้นำทางนำท่านเดินต่อไปจนเข้าสู่ดินแดนธาตุเพชร ดินแดนนี้มองดูใสสว่างคล้ายผลึกแก้ว ผนวกกับการที่ท่านได้เดินผ่านดินแดนธาตุทองธาตุเงิน ก็ยังมีแสงรัศมีติดตัวมาอยู่ด้วย พอถึงดินแดนธาตุเพชร ท่านก็มองดูร่างกายของท่าน ก็เห็นว่าร่างกายนั้นสว่างขาวทั่วไปหมด เส้นเกศาบนศีรษะขาวงามสวย ครั้นพอท่านยกแขนขึ้น ก็ได้เห็นแสงรัศมีของเพชรพุ่งสะท้อนวูบวาบ จนมองเห็นเป็นรูปร่างของตนเอง เห็นชัดเจนถึงขนาดข้างในกายชัดเจนมาก มองทะลุเนื้อหนังถึงเส้นเอ็น เอียงตัวบิดลำตัว ก็เห็นแสงเพชรสะท้อนพุ่งกลับสว่างไสว เกิดความรู้สึกว่ามีเรี่ยวแรงขึ้นอย่างผิดปกติ เหมือนมีคนมาบีบนวดให้ หากบุคคลเห็นสภาพร่างกายของตนเองเป็นเช่นนี้ เกิดความหลง ก็จะหลงตัวเอง คิดว่าตัวเองนี่เป็นพระอรหันต์ แต่ความรู้สติกำกับจิตของท่านบอกให้ทราบว่า นี่คือดินแดนเมืองเพชร จากนั้นท่านจึงได้เดินทางต่อไปจนมาถึงบริเวณประตู ซึ่งคล้ายประตูโบสถ์ของวัดวาในพระศาสนา มีรูปพญานาคอ้าปากอยู่รอบประตู มีรูปปั้นหนุมานอยู่ข้างใต้ มีรูปพญาครุฑอยู่ด้านบนพญานาค บุรุษพญานาคผู้นำทางท่านไป ได้ใช้ท่อนไม้ที่ถือติดตัวมาด้วย เคาะลงไปบริเวณปากพญาครุฑ จู่ๆก็ปรากฏว่าก้อนหินใหญ่มหึมาที่ปิดกั้นอยู่นั้น ค่อยๆเลื่อนเคลื่อนตัวออก เสียงภูเขาสั่นสะเทือน ฟังดูน่าหวาดกลัวมิใช่น้อย เมื่อประตูถูกเปิดออก ท่านมองเข้าไปข้างใน มีความงดงามมาก ต้นไม้เหลืองอร่ามยาวเป็นแถว ข้างในอาณาเขตนั้นมีศาลา วิหาร กุฏิ ล้อมรอบเต็มไปหมด พอมาถึงบริเวณนี้ ผู้นำทางทั้งสองก็บอกว่า ถึงแล้วเมืองพญานาค จากนั้นท่านจึงเดินเข้าสู่ดินแดนพญานาคเมืองบาดาล แล้วท่านก็ได้พบกับพระฤาษีตนหนึ่งอยู่ในถ้ำเป็นอาสมเล็กๆพระฤาษีตนนั้นได้บอกกับท่านว่า พระอาจารย์อย่าอยู่นานนะเพราะว่าท่านมาทั้งร่างกายมันอันตราย ดินแดนแห่งนี้มันเป็นอีกพิภพของโลกเรา ถ้าพระอาจารย์กลับไปเมืองมนุษย์จะอยู่ได้ไม่นานเพราะจะมีโรคภัยเบียดเบียน ท่านจึงถามกลับว่า โรคอะไรล่ะหลวงพ่อฤาษี ท่านฤาษีตอบว่า โรคท้อง ดินแดนนี้เป็นดินแดนที่กว้างราบเรียบสุดลูกหูลูกตา ต้นไม้ที่เกิดขึ้นเป็นระบบระเบียบเป็นแนวแถวยาวมีสีสันมากมายหลายสีละลานตาไปหมด พระฤาษีบอกว่าผมต้องอยู่ที่นี่หนึ่งหมื่นปีจึงจะสามารถกลับโลกมนุษย์ได้ พอฤาษีท่านนี้เมื่อก่อนก็อยู่โลกมนุษย์แต่ได้อธิษฐานจิตขอลงไปเมืองพญานาค พอลงไปแล้วปรากฏว่าอยู่เกินเวลาของทางเมืองพญานาคที่อนุญาตไว้ จึงไม่สามารถเดินทางกลับสู่โลกมนุษย์ได้ จึงได้ตั้งจิตอธิษฐานบำเพ็ญตบะธรรมอยู่ในเมืองพญานาค พ่อฤาษีย้ำ อย่าอยู่นานมันจะเกินเวลาของพวกเขาพระอาจารย์มานานแล้ว พระอาจารย์ได้ฟังเช่นนั้นก็ตกใจ อ้าว มานานได้อย่างไรผมก็เพิ่งมาเดี๋ยวนี้ พ่อฤาษีตอบว่า มาเดี๋ยวนี้ได้อย่างไรพระอาจารย์มาได้สิบกว่าวันแล้วในเวลาของโลกมนุษย์ หลังจากนั้นท่านได้มองเห็นแสงสว่างวูบวาบจึงได้กำหนดจิตถามพญานาคผู้นำทางว่า นั่นอะไร พญานาคตอบว่า นั่นแหละคือที่ประดิษฐานพระเขี้ยวแก้ว พระเขี้ยวแก้วคือฟันของพระพุทธองค์ที่สมัยแบ่งพระบรมสารีริกธาตุเมืองบาดาล พวกพญานาคได้รับพระเขี้ยวแก้วมาบูชาจึงได้นำมาประดิษฐานณดินแดนแห่งนี้ เมื่อได้ทราบดังนั้นท่านจึงกล่าวว่า ขอไปทางนี้ก่อนจะไปกราบสถานที่นี้ ส่วนผู้คนในเมืองพญานาคบางก็เดินจงกรมอยู่ในเส้นทางเดินจงกรมยาวประมาณสามสิบเมตร มีดอกดาวเรืองขนาดใหญ่เทียบเท่าขันอาบน้ำบ้านเราเบ่งบานสะพรั่งอยู่ทั้งสองข้างทางจงกรม ส่วนบริเวณหัวทางเดินจงกรมจะมีธรรมาสน์ใหญ่เป็นที่น่าแปลกตรงที่ว่าดอกดาวเรืองนี้จะเหี่ยวหากใครไม่หมั่นเพียรเดินจงกรม จะมีที่พำนักเป็นกุฏิหลังใหญ่ตามแต่อานิสงส์ตามที่บุคคลนั้นรักษาศีลแปด บางกุฏิก็หลังเล็กเนื่องมาจากอานิสงส์รักษาศีลห้า ถ้ากุฏิเล็กๆลงมาอีกก็เป็นกุฏิของพวกบริวารของผู้ติดตามผู้ที่มารักษาศีลห้าศีลแปด ผู้ถือศีลโดยมากจะเป็นเพศหญิง ท่านเดินเข้าสู่ศาลาที่ประดิษฐานพระเขี้ยวแก้ว จึงเข้าไปกราบพระเขี้ยวแก้วตั้งจิตอธิษฐานว่า สาธุ ขอให้ข้าพเจ้าพ้นทุกข์ให้ถึงแดนพระนิพพาน จากนั้นท่านจึงได้ทำการเดินประทักษิณาทานสามรอบจึงออกมา ท่านเดินเที่ยวชมจนใกล้เขตรอบเวียงวังชั้นในของพวกพญานาคแต่ไม่สามารถเข้าไปได้ ก็เหลือบไปเห็นกุฏิมีรูปร่างคล้ายทรงไทยหลังคาเป็นเกล็ดสามเหลี่ยมสีเขียวเต็มไปหมด แต่ละหลังจะมีทางเดินจงกรมอยู่ข้างกุฏิ ครั้นเดินเข้าไปข้างในจิตของท่านก็เกิดความรู้สึกว่ามีความเย็นสบายอ่อนนิ่มนวลอิ่มเอิบโดยหาได้ทราบไม่ว่าการเวลาได้ผ่านไปเนิ่นนานกี่วันแล้ว ครั้นพอได้เดินเข้าไปข้างในก็ได้เห็นศาลาหลังใหญ่โตมโหฬาร ได้ยินเสียงผู้คนเมืองบาดาลกำลังสวดมนต์เป็นบทชัยมงคลคาถาที่มีความไพเราะเพราะพริ้งยิ่งดุจการได้ฟังเสียงจากสวงสวรรค์ เดินไปจนถึงศาลาวิหารธรรมซึ่งเป็นที่ที่เคยได้นิมิตมาแล้ว ศาลาวิหารธรรมมีจำนวนอยู่ห้าชั้นลักษณะเหมือนชายหาดที่ซ้อนกันเป็นชั้นๆ ภายในศาลานี้จะมีเสาเป็นห้าเหลี่ยม ชั้นที่หนึ่งจะเป็นที่สำหรับผู้รักษาศีลห้าศีลแปดมาปฏิบัติภาวนา ชั้นที่สองเป็นสถานที่สำหรับมาไหว้พระสวดมนต์ ศาลาชั้นที่สามเป็นศาลาที่มีธรรมาสน์เพื่อใช้เป็นที่ประทับนั่งของพระอรหันต์ที่มาแสดงธรรมในเมืองพญานาค ถัดมาเป็นสถานที่นั่งของพระนวกะที่มาเยือนยังสถานที่แห่งนี้ ส่วนอาสนะนั้นเป็นสี่เหลี่ยม ศาลาชั้นที่สี่เป็นที่ประดิษฐานดอกไม้นานาชนิด ชั้นที่ห้าเป็นสถานที่ประดิษฐานพระประธาน พอท่านเดินมาถึงบริเวณพระประธานได้เข้าไปก้มกราบองค์พระพุทธปฏิมากร ในใจน้อมระลึกถึงคุณพุทโธธัมโมสังโฆ ฉับพลันก็ได้ยินเสียงดังออกมาจากองค์พระพุทธรูปเป็นเสียงเยือกเย็นว่า เจริญพรพระคุณเจ้า น้ำเสียงเรียบเย็นทรงพลังอำนาจ ท่านได้สัมผัสองค์พระพุทธรูปก็มีความรู้สึกว่าอ่อนนิ่มคล้ายกับจับผิวหนังของมนุษย์ ที่หน้าพระพุทธรูปจะมีดอกบัวห้าดอกใส่แจกันตั้งอยู่โดยรอบ ส่วนข้างล่างลงมาจะเป็นแจกันใส่ดอกดาวเรืองเต็มไปหมดท่านถามในใจว่าอันนี้มีความหมายว่าอย่างไร บุรุษผู้หนึ่งตอบว่าอันนี้มีความหมายว่าเจริญรุ่งเรือง ท่านถามต่อว่าแล้วมนุษย์ทำได้ไหม บุรุษผู้นั้นตอบว่าได้ มนุษย์ถ้าใครดวงไม่ดีให้ระลึกถึงพุทโธธัมโมสังโฆ สวดมนต์สรรเสริญคุณพระพุทธเจ้าแล้วก็นำเอาดอกดาวเรืองนี่แหละไปบูชาพระชีวิตก็จะรุ่งเรืองไปเอง พร้อมกันนั้นท่านได้กลิ่นหอมหวนจากดอกดาวเรือง กลิ่นหอมสดชื่นยิ่งกว่าดอกดาวเรืองในเมืองมนุษย์เป็นไหนๆเมื่อท่านได้กลิ่นเช่นนั้นทำให้มีความเบิกบานใจเป็นอันมาก แล้วพญานาคก็ได้พาท่านเข้าไปในศาลาแห่งหนึ่ง ศาลาจะมีมุกอยู่ห้ามุก ลักษณะคล้ายกับโบสถ์วัดตามที่เราเห็นในเมืองมนุษย์ ชั้นหนึ่งปูด้วยพรมอีกชั้นหนึ่งปูด้วยอาสนะแต่ว่าไม่มีพระนั่ง ภายในศาลาเต็มไปด้วยสตรีเพศทั้งหมด พญานาคได้บอกกับท่านว่าวันพระสิบห้าค่ำจะมีพระอรหันต์มาแสดงธรรมที่นี่ ท่านจะสับเปลี่ยนกันมาแสดงธรรมณสถานที่แห่งนี้ทุกสิบห้าค่ำ ผู้หญิงทั้งหมดจะสวมเสื้อผ้าที่มีสีทองเหมือนกันหมด มีลักษณะคล้ายชุดไทยโบราณ รูปร่างหน้าตาก็เหมือนกันหมดไม่มีเครื่องประดับใดๆทั้งสิ้นหน้าตามีความสวยสดงดงามคล้ายคนอินเดียผิวพรรณเปล่งปลั่งนั่งอยู่ในศาลาวิหารธรรมเต็มไปหมดประมาณไม่ต่ำกว่าพันคน ทั้งชั้นบนชั้นล่าง ท่านถามในใจว่า อันนี้ทำไมนั่งกันอยู่คนละชั้นพญานาคจึงตอบว่า สมัยที่เป็นมนุษย์พวกเขาพากันรักษาศีลแปดได้บริสุทธิ์ตายแล้วจิตไปผูกพันอยู่กับพระศรีอาน บำเพ็ญบุญก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานขอให้ได้เกิดมาทันพระศรีอริยเมตไตร พวกเขาก็เลยมาสถิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้ซึ่งเป็นสถานที่รอพระศรีอานลงมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า แล้วพวกนี้ก็จะพากันไปเกิดเป็นมนุษย์ เกิดแล้วก็ไปฟังเทศน์จากพระศรีอานก็จะได้พากันสำเร็จมรรคผลนิพพานไปเลย ท่านได้ถามต่อไปว่าแล้วพวกที่นั่งข้างล่างนี่ล่ะ พญานาคตอบว่า ชุดหลังนั่นอานิสงส์รักษาศีลห้านี่ก็รอพระศรีอานเช่นกัน ด้วยความอยากรู้ถึงบุพกรรมเก่าของผู้คนในที่นี้สมัยชาติที่เป็นมนุษย์จะมีรูปร่างอย่างไร ท่านจึงบอกว่า เอาถ้าอย่างนั้น พญานาคมีฤทธิ์อยู่แล้วใช่ไหม นิมิตให้ดูหน่อยว่าสมัยเป็นคนในโลกมนุษย์เป็นคนรูปร่างอย่างไร เมื่อพญานาคฟังเช่นนั้นจึงแสดงภาพนิมิตให้ท่านทราบ ท่านก็เห็นว่าแต่ละคนหน้าตาดูไม่ได้เลย หน้าตาขี้ริ้วขี้เรบางคนก็ตัวดำบางคนก็พอดูได้บางคนก็มีอายุอยู่ในวัย หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปีก็มี แต่ด้วยอานิสงส์แห่งการรักษาศีลห้าศีลแปดตลอดชีวิตจึงส่งผลให้ได้รับคือเป็นผู้ที่มีรูปร่างหน้าตาผิวพรรณสวยสดงดงาม จากนั้นท่านจึงเข้าไปกราบองค์พระพุทธรูปในศาลา แล้วไปกราบที่อาสนะพระอรหันต์ที่ท่านจะมานั่งแสดงธรรม แล้วเหล่าพญานาคก็ได้สวดมนต์ให้ท่านฟังเป็นบทชัยมงคลคาถา ซึ่งทำนองสวดมนต์นี้จะไม่เหมือนกับท่านครูบาอาจารย์สวดกันแต่เสียงของพวกพญานาคจะเน้นหนักไปทางด้านสมาธิมากกว่า คือจะเน้นหนักไปทางสงบเยือกเย็นหนักแน่นอักขระชัดเจนเป็นสำเนียงของภาษาอีสานโบราณ จากนั้นท่านจึงเดินออกมานอกศาลาไปยังบริเวณทางเดินจงกรมของพญานาค ท่านได้เห็นผู้คนในเมืองนี้จะมีหน้าตาผิวพรรณสวยสดงดงามเหมือนกันหมดไม่มีผู้เฒ่าผู้แก่เลยเด็กเล็กเด็กน้อยก็ไม่มี แล้วท่านก็ได้ถามสตรีผู้หนึ่งซึ่งน่าจะเป็นหัวหน้าของคณะนี้ว่า คุณแม่กลางวันกลางคืนมีไหม เขาตอบว่าไม่มี กิจวัตรของเหล่าพญานาคจะมีเพียงการไหว้พระสวดมนต์เดินจงกรมแล้วก็นั่งภาวนา ทางเดินจงกรมมีความเรียบร้อยงามตาแสดงว่าพวกเขาเดินกันทุกวัน ท่านเห็นอย่างนั้นก็กำหนดจิตถาม ขอเดินได้ไหม ผู้นำทางตอบว่า ได้ขึ้นไปเลยไม่เป็นไร จากนั้นท่านจึงได้ก้าวเท้าเข้าสู่ทางเดินจงกรมซึ่งขนาบไปด้วยต้นดอกดาวเรืองเหลืองอร่ามงามตายิ่งนัก ส่วนหัวทางเดินจงกรมจะมีแท่นสำหรับนั่งสมาธิมีรูปคล้ายศีรษะงูโผล่อยู่ เมื่อท่านเดินก็ปรากฏว่าจิตเกิดตั้งมั่นเป็นสมาธิจิตสงบนิ่งความรู้สึกเหนื่อยอ่อนเพลียอาการปวดหลังก็ไม่มี รับรู้ได้ว่าอารมณ์ของจิตไม่มีความฟุ้งซ่านเกิดขึ้น ท่านเดินไปประมาณสองรอบผู้นำทางบอกให้ทราบว่าได้หนึ่งวันแล้วละจึงออกจากทางเดินจงกรมเหลือเวลาอีกหนึ่งวันต้องกลับ จากนั้นท่านจึงเดินกลับเข้าสู่ศาลาวิหารธรรม พวกพญานาคได้พร้อมกันมาชุมนุมหลังจากนั้นพญานาคก็สวดมนต์สวดบทต่ออายุเป็นภาษาของพวกพญานาคถวายพระอาจารย์บุญเดช ท่านฟังไม่ออกแต่ฟังได้ใจความว่า อายุวัฒนังสรนังชีวิตตังนิพพานังสรนังคัจฉามิธัมมังชีวิตตังอายุวัฒนังสรนังคัจฉามิ แล้วก็กล่าวอำนวยพรแด่ท่าน หลังจากนั้นพวกเขาได้นำกล้วยสามผลฝรั่งหนึ่งลูกมาถวายท่านแล้วบอกว่า เวลาขณะนี้บนโลกมนุษย์เป็นเวลาสิบโมง หลังจากฉันอาหารที่พวกพญานาคถวายแล้ว พญานาคตนนั้นก็พาท่านชมรอบวิหารอีกครั้งแล้วบอกว่า ได้เวลากลับแล้วนะพระอาจารย์เดี๋ยวโอกาสหน้าค่อยมาใหม่เพราะว่าพระอาจารย์มาที่นี่นานแล้ว จากนั้นผู้นำทางได้นำท่านมาส่งที่เดิม ก็ได้เดินผ่านดินแดนท่าต่างๆที่ได้ผ่านมาเหมือนตอนเข้าเมืองบาดาล เมื่อท่านออกมาถึงปากถ้ำก็พบว่านาฬิกาและไฟฉายได้วางอยู่ตรงหน้าปากถ้ำครั้นพอออกมาพ้นจากปากถ้ำแล้วท่านกลับเข้าสู่ที่พัก จากนั้นท่านได้เปิดดูปฏิทิน ก็พบว่าท่านลงไปยังเมืองพญานาคได้ยี่สิบแปดวันเต็มๆจึงได้นำผ้าจีวรที่นุ่งห่มลงไปในเมืองพญานาคมาซัก ปรากฏว่าน้ำที่ซักผ้านั้นมีเกล็ดประกายสีทองปนอยู่ในน้ำเต็มไปหมด ต่อมาท่านได้ถอดจีวรพื้นที่สวมลงไปนั้นเก็บไว้และไม่นำออกมาใช้อีกเพื่อเป็นอนุสรณ์รำลึกถึงการเยือนดินแดนนาคาพิภพ ซึ่งภายหลังจากนั้นในโอกาสต่อมา ท่านได้มีโอกาสเดินทางไปเยือนนาคาพิภพด้วยกายเนื้ออีกครั้ง ครั้งนี้ก็ได้ไปเห็นห้องเก็บสมบัติเก่าของท่านในอดีตชาติ ซึ่งเขียนป้ายบอกไว้ว่าห้องบุญญาฤทธิ์ ท่านจึงได้นำลูกแก้วจากเมืองพญานาคนั้นขึ้นมาเพื่อเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บารมี ภายหลังจากนั้นเมื่อกฐินปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ท่านจึงได้นำลูกแก้วนี้พร้อมกับธาตุกายสิทธิ์ต่างๆจากญาติโยมที่ได้นำมาถวายเพื่อบรรจุลงในการก่อสร้างศาลา โดยเฉพาะที่เป็นที่ฮือฮาจริงๆคือในค่ำคืนวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน แม่ชีจันทาฤกษ์ยามก็ได้นำพาคณะลูกศิษย์ของท่านบำเพ็ญภาวนา ได้ปรากฏว่าภูมิเจ้าที่วัดภูลังกาได้มอบเหล็กไหลตลอดจนอัญมณีต่างๆมาอยู่ในมือแม่ชีจันทาอย่างน่าอัศจรรย์ เป็นที่น่าอัศจรรย์แก่สายตาของคณะลูกศิษย์ทุกๆคนที่ได้เห็นเหตุการณ์นั้น แม่ชีจันทาได้นำธาตุกายสิทธิ์ดังกล่าวนำมาเพื่อบรรจุลงในบริเวณแท่นที่จะใช้เป็นที่ประดิษฐานองค์พระพุทธรูปในบริเวณส่วนหน้าศาลาถ้ำและนั่นก็คือเรื่องราวของพระอาจารย์บุญเดชวัดถ้ำแสงธรรมเยือนดินแดนพญานาคที่เราหยิบยกนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังในวันนี้ครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ สวัสดีครับ